นายกรัฐมนตรีนำข้าราชการถวายสัตย์ปฏิญาณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม ติดตามจากคุณรวีวรรณสมรภูมิรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพินภัทรคะโดยนายกรัฐมนตรีน้อมนำพระราชพระบรมราโชวาทของในหลวงนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในการสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นคุณประโยชน์แก่แผ่นดินค่ะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำข้าราชการทั่วประเทศกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีคณะรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงของทุกภาคส่วนราชการทั้งพลเรือนทหารตำรวจและพนักงานรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมในพิธีจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลก่อนนำข้าราชการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทมุ่งมั่นแน่วแน่ในการแก้ปัญหาของชาติและของประชาชนรวมทั้งสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักคำสอนแห่งศาสนาและตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไปค่ะ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเรื่องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา ของประเทศชาติและประชาชน
จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันร้องเพลงพ่อแห่งแผ่นดินและเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ค่ะทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังคงปฏิบัติภารกิจในทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปปาฐกถากับสมาชิกผู้ส่งออกที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีกรุงเทพค่ะคุณพินภัทรค่ะ